สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเข้าสวนค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศดีค่ะ แดดออก แดดออกแต่ว่าหนาว มาเข้าสวนว่าจะมาปลูกผัก แต่ว่ามันยังหนาวอยู่ มันก็เลยปลูกบ่ได้ ว่าจะมาปลูกผัก แดดออกแต่ว่าหนาว ไม่สามารถลงผักได้ ในเมื่อบ่สามารถลงผักได้ เดี๋ยวสิพารีวิวอันสวนเนาะพี่น้องเนาะ สิพารีวิวให้พี่น้องเบิ่งสวนเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันมีอีหยังแหน่ค่ะพี่น้อง สวนก็มีประมาณนี้แหละค่ะ มีกระท่อมน้อย มีที่เก็บของ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง จะพาดูสวนสักหน่อยหนึ่ง นี่คือบริเวณพื้นที่ของเราเนาะ ที่มันมีรั้วกั้นที่มีต้นไม้อะเนาะ ก็มีคือพื้นที่ของเรา เอาไว้ปลูกผักหน้าร้อน แล้วก็เอาไว้มานั่งปิกนิก มานั่งหน้าร้อนนะคะ หน้าซัมเมอร์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือที่ปลูกผัก เราจะใส่กระบะแบบนี้ ตอนนี้ก็ทำพื้นที่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันยังหนาว มันยังลงไม่ได้ แต่ว่าแม่บ้านก็เพาะไว้ในบ้านแล้วแหละ ไม่สามารถจะลงได้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นรั้วของเราเนาะ อันนั้นก็คือเป็นที่ของคนอื่นเขาเนาะ แล้วก็นี่คือรั้วของเราสามารถปลูกได้ ก็จะมีต้นไม้ มีผลไม้ อันนี้ก็คือเป็นแบล็คเบอร์รี่ ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ อันนั้นต้นเป็นราสเบอร์รี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ราสเบอร์รี่ อันนี้ก็เป็นกระเทียมก็ลงไว้นิดนึงแล้วกระเทียม กระเทียมก็ลงไว้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะขึ้นหัวมาให้เราได้กินเนาะ ก็จะเป็นต้นเชอร์รี่อะพี่น้อง กำลังจะออกใบเลย นี่ต้นเชอร์รี่เรา ต้นเชอร์รี่เรา นี่แหละพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือที่เก็บของเนาะ อุปกรณ์เครื่องมือทำสวนเราเนาะเนี่ย อันเนี้ย หลังเนี้ย อันนี้ก็เป็นพื้นที่ว่าจะปลูกพริกปลูกอะไรปลูกพวกมะเขือ แล้วก็แตงอะไรพวกเนี้ย มุมนี้ก็มาทำพื้นที่ไว้แหละ มาทำพื้นที่ไว้แหละ มาขุดดินไว้ เดี๋ยวพอมันหน้าร้อนแล้วมันก็จะดินมันจะแข็งเนาะ ก็เลยรีบมาขุดไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นถังเก็บน้ำรองน้ำฝนเนาะ รองน้ำฝนเอาไว้ใช้รดน้ำผัก ตอนนี้มันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ ตอนนี้มันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย เนี่ยน้ำแข็งอยู่เลย น้ำแข็งอยู่เลย ดูสิ อุ้ยเนี่ยเย็น หนาว นี่ค่ะ บริเวณนี้ อันนี้ก็คือต้นแอปเปิลนะคะพี่น้อง มาดูห้องเก็บของของเราดีกว่า แทนแทนก็จะรกมาก อุปกรณ์เครื่องมือค่ะพี่น้อง อุปกรณ์เครื่องมือหากิน ห้องเก็บของอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย ดูอุปกรณ์ทำสวนเนาะ ก็จะมืดมืดนิดนึงค่ะ รถตัดหญ้าแล้วก็มีเตาปิ้งย่างเนาะพี่น้องเนาะ มีเตาปิ้งย่าง แล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือเรา เราก็จะเก็บไว้ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเค ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นบ้านไว้พัก สามารถนั่งเล่นอะไรได้ข้างในมันจะมีอะไรอะมีเตียงอยู่ค่ะ มีเตียงอยู่อันนึง อันเล็กๆก็จะมีตู้เนาะ นี่ก็คือกระท่อมน้อยปลายนา ไว้ใช้สำหรับพักพิง ก็จะมีเตียงเล็กๆ แล้วก็จะมีตู้เก็บเสื้อผ้า แล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำครัวนิดหน่อยเนาะ ก็จะประมาณนี้ ก็สามารถพักได้ มานั่งพักนั่งอะไรได้เนาะ กระท่อมน้อยปลายนาค่ะพี่น้อง <laughs> กระท่อมน้อยค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีอีกฝั่งกันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นค่ะ นั่งเล่นกินกาแฟ นั่งเล่นทานกาแฟได้ แต่มันก็จะเก่านิดนึง ยังไม่ได้ซ่อมแซมเนาะ มันก็จะเป็นถังเก็บน้ำแล้วก็จะเป็นมุมนี้ เนี่ยมุมนี้เขตพื้นที่ของเรา ก็คือจะมีรั้วกั้นเนาะพี่น้องเนาะ รั้วกั้น มุมนี้ก็จะเป็นต้นมันยังไม่ขึ้น มันเป็นต้นอะไรนะระบาเบอร์ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ค่ะพี่น้องกำลังจะออกใบบลูเบอร์รี่มีอยู่8ต้น มีอยู่8ต้นนู่นเลย เนี่ย8ต้นเลย เนี่ยไอ้ฝั่งกันโน้นที่มันเป็นกระบะมันจะเป็นของเขาเนาะไม่ใช่ของเรา ก็จะประมาณนี้บลูเบอร์รี่เพิ่งจะเอามาปลูกปีที่แล้ว แต่ปีนี้ก็น่าจะได้กินลูกอยู่ ขนมา8ต้นมาปลูก ปีที่แล้วกำลังจะออกใบกำลังจะออกใบเนาะ8ต้นกินไม่หวาดไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรั้ว อันนี้ก็จะเป็นต้นลูกพลัมอ่ะพี่น้อง ลูกพรุนลูกพลัมมั้งไม่ใช่ลูกพลัม ลูกพรุนค่ะ ลูกพรุน ลูกพรุนสีม่วง แต่เมื่อปีที่แล้วไม่ค่อยจะออกลูกเยอะ ออกนิดเดียว มันต้นเล็กอยู่ ปีนี้ก็น่าจะออกเยอะอยู่เนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็คือเป็นต้นแอปเปิล เป็นต้นแอปเปิลของเรา อันนี้แม่บ้านก็มาตัดไว้ตั้งแต่ตอนที่มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละ มาตัดกิ่งมันให้มันขึ้นใหม่ เพราะว่าตอนนั้นมันต้นแบบสูงมากมันไม่สามารถเก็บได้เนาะ ก็มาตัดไปแล้วให้มันออกกิ่งใหม่ มันจะได้ไม่สูงมาก สามารถเก็บกินได้สบายเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวนของเรา สวนของเรากระท่อมน้อยปลายนา อันนั้นก็เป็นโต๊ะกินข้าวมาซัมเมอร์มาตำส้มตำมาจกมาตำส้มตำซุยกันกับเพื่อนๆ มาจกปลาร้าอยู่ที่นี่นะคะพี่น้อง <laughs> หอปลาร้ามาจกกันมาตำสนุกสนาน มาปิ้งย่างกันอร่อย เถียงนาน้อย อันนั้นเถียงนาน้อยของเรา อันนี้ก็เป็นที่เก็บของของเรา สีแดงนี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดอีกประมาณ ถ้ามีอัปเดตยังไง ถ้ามันร้อนกว่านี้ ถ้าได้มาปลูกผักก็จะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันยังไม่สามารถปลูกได้ มันก็ยังแบบ แต่มาเคลียร์พื้นที่แล้วแหละมา มันยังปลูกไม่ได้ มันยังหนาวอยู่ ถ้าปลูกไปมันก็ตายเนาะ ยังไงถ้าประมาณอีกสัก2 อาทิตย์ อีกอาทิตย์หนึ่งกว่าๆได้แล้วมั้งไม่แน่ใจ ถ้าเกิดมันร้อนนะเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะมาปลูกมาอะไรมาลง ก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านก็ไม่รู้จะคิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะทำอะไรให้พี่น้องดูก็เลยรีวิวกระท่อมน้อยปลายนานี่แหละ <laughs> เพราะว่าคราวไอ้คลิปที่แล้วทำไปแล้วแต่ว่ามาเคลียร์พื้นที่แต่ว่าก็ยังไม่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องดูเลยว่าได้ปลูกผักหรือยังอะไรเงี้ย เนี่ยบ้านข้างๆเขาก็เริ่มมาทำกันแล้วนะเริ่มมาเคลียร์พื้นที่จะปลูกผักกัน สวนข้างๆ <laughs> เขาก็เริ่มมากันแล้วค่ะพี่น้องมาเริ่มมาแบบทำพื้นที่เคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะปลูกผักกันเนาะก็เยอะนะคะ จากนี่ไปโน่นเลย เยอะแยะเลย ไปโน่นเลย ฝั่งกันโน้นก็ใช่ค่ะ เดี๋ยวซัมเมอร์เขาก็มากันเต็ม มาปิ้งย่างมาอะไรกัน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวมีอะไรอัปเดต เดี๋ยวแม่บ้านจะมาอัปเดตนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ จะเข้าบ้านและหนาว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย